สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย พบพ้อกันในอีกหนึ่งคลิปครับสวัสดีไปยังเพจ Facebook ปอนรถไถแฟนเพจน้ำเลยพี่น้อง คนติดตามก็บ่ขึ้นจักเถื่อ พวกมาทายนี่ก็บ่แนะนำให้จักเถื่อ จักมันแน่อะไรดอก โอ้ รีวิวเพจให้แน่
หาตกแต่ฝาอะไรเว้ย
รีวิวเพจจังได้แต่เพจเจ้าของก็ยังบ่รู้อยู่
โอ้ย โหรถห่างคนมาหอดนะพี่น้องตัวแรงเมืองกุด
โอ้ เอาปากอยู่บ่เว้าว่าเราทางเบิ่งรถเจ้าของแหน่
นะ รถข่อยอันดีนะ
มีแต่ซ่อมมีแต่ซ่อมรถ
จักสอมอยู่ไสสอมเขาก็สอมข้านไว้มีด
ซ่อมอยู่ถึงเห็นถ่ายคลิปอยู่
มาพี่น้อง
มีน้ำเย็นกินอยู่บ่เอา
มีอยู่อยู่หน้ารถอยู่กับตารถ
เนี่ย
มื้อนี้มีโอกาสได้มาร่วมงานกันครับเสียเบียร์เพิ่นเหมางานไว้สองหมื่นห้าสิได้หรือสิรูปเลยพี่น้อง
โอ้ยก็บอกว่ามันดูดีแน่ สองแสนห้าว่าซั่น
สองแสนห้า
ตัวนี้ลงอยู่บ่กล้องอันนี้เฮา
โอ้เพิ่นไปลุยงานป่ามาหันบ่ได้ไปทายเพิ่นซ้ำพี่น้อง
เอาลงรถ
เพิ่นเว้าใหญ่หลายเลยบ่ไป
โอ้โหโอ้
โหห่างบ่ได้รถ
ถามกันหน้าเว้ย
เอามาอีหยังล่ะนี่
ลองแง่งกัน
ฮู้
โดนๆมาพอกันเลย
ฮะ
ลองแห่งกันเด้อ
เป็นพ่ออยู่เย็น
ห่างจังได๋ยังเสียมม่องๆอยู่
เหลื่อมมาแล้วพูน
เจ้าเบิ่งติ
มันอีหยังล่ะนั่นพูน
โอ้ยตัวนี้มันเปิดประทุนตัวนี้
เอาไประบายความร้อนบ่นี่
เออ
โอ้
เบิ่งเบิ่งพี่น้องไปหาที่แล้วรถตัวนั้น
ออกยางหนาผมว่าเห็นแต่ยางในมันอยู่ข้างไหนไหนเสียด
เดี๋ยวเบิ่ง ตัวนี้ตัวท็อปตัวนี้
ฮะ
ตัวนี้ตัวท็อป
แม่เนี่ยผมเขาบ่ใส่ยางนอกได้
โอ้พี่น้องพื้นที่หลายนะครับผม
เอายางในกิ่งไปแล้วได้
หาดนๆจังมาพ้อกันนะครับผม ชมช็อตเด็ดนะครับผม
บ่มีดอกซอสเด็ด หนางานต้อมต่อพี่น้องเคลียร์ลิงต่อ
เนาะบ้านตัวอื่นเนาะ
เออต้อมเนาะ
มาพี่น้องเอาไว้พบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เอาคลิปนี้ละอย่าเฝ้า ฝากฝากเพจแน่
ห้อยห้อยห้อย
มันห่อนโทรศัพท์นี่ มันตัด
อัน บ่ได้เหมาเพื่อว่าถ่ายคลิปได้มือหนึงอาจารย์
นี่พี่น้องเนื้อที่ยี่สิบแปดไร่ครับ ถึงไร่ละจักบาท โมโห
เอาล่ะ
เกือบถึงไร่ละพันนี่ดอกพี่น้องเพราะว่าสองหมื่นห้า
ตอนนี้ก็
ขั้นได้สองหมื่นแปดนี่สิถึงไร่ละพันครับ
คลิปอยู่ต้องเบิดกูคนซะก่อน
รูปมันยังดอกรูปบ่คือตายไป
รูปบ่คือตายเพิ่นยังว่าอยู่แม่นแล้ว
นะ โทรศัพท์ห่อนบ่มีคันอยู่หน่อยเบิ่งเลย
เอา อ่า
ขันอยู่หน่อยมันเกี่ยวหยังกันเอา
หมอหล่อแหล่ๆก็มาแล้วหมอหล่อเขียวก็มาแล้วครับ
อือ
แต่ว่ายางบ่เป็นตาหลวย
โอ้ เอฟ ซี เสือเพิ่นเด้พี่น้องมักเบ็ด
ให้เพิ่นถ่ายคลิปซะก่อนจัก เครื่องมือแล้วกัน โอ้สายดีอ่ะ
บ่ได้เฮ็ดง่ายดอกงานมื้อนี้
สายดีอ่ะสายดีอ่ะ
มันร้อนมันร้อน้
โอ ยจ่ายแต่กลางคืนก็ยังมันคักอยู่บ่
ไปเฮ็ดงานป่าก็บ่เอิ้นบ่ส่วน
โอ้ยบ่ได้ว่าสิชวนนะรถบ่แรง
คนนี่หยัง
โอ้
คู่มื้อนี้หมกเหลี่ยม
เอา ก็คิดว่าน่าสิกินข้าวเพี้ยนแล้วบ่นะครับ พอทานกินข้าวเพี้ยนแล้วบ่แล้วก็จึงสิถ่ายเครื่อง
เนี่ยโทรหาเมียหน่อยพี่น้องเมียใหญ่ก็หนีแล้วว่าซั่น ไปเฮ็ดงานปลามาหันมาเอาเงินมายืมไปนะ
โอ้ยบ่ได้ให้รถแดงไปรถแดงบ่ได้ไปรถแดงเจอแต่ผมยาว
เออ ครบทีมพี่น้องครบทีมเสียเบียร์บ้าอุบล เพิ่นมาเหมาไว้แต่ปีพ่อบ่ได้นะครับอยากแต่น้ำเบ็ดซีดอยู่ก็เลยเขาก็ได้มา
เมาไว้แต่หญ้าบ่เกิดทุน
โอ้
หมวดเจ้าของรถบ่มาติ ที่แรกคุยกันแล้วว่าสิไปซื้อรถเอง
เพิ่นว่า
บ่ข่อยกับเสียเบียร์ที่ซื้อมาเฮ็ด
โอ้ มาเฮ็ดงานตัวนี้โดยเฉพาะ
เออ
มันเจอมีงานอีกเฮ็ดจังได
ก็สิเฮ็ดจังได๋ของข่อยมันก็รวยอยู่แล้วเนาะ ขายดิ
นี่ครับโตคีไอ้น้องเบียดม่วง
โตคีโตคี
โอ้เสียเบียร์เพิ่นก็ดาวโทรศัพท์ใหม่ เอส ยี่สิบเท่าไดก็
ยี่สิบสี่อัลต้า
เอส ยี่สิบสี่โอ้ของแท้ของแท
อันประเภทว่าหัวแม่งามๆสองโต
้ จะได้เฮ็ดอยู่ว่างานมื้อนี้ ยากแต่น้ำทายคลิป ยามไรก็ได้
โอ้เพิ่นสิจ่ายเงินเหรอดิเฮายังมวนต่ำอยู่เพิ่นสิจ่ายเงินเหรอดิ
ฮะ มันสิจ่ายเงินล่ะ
เออเดี๋ยวสิ
หวยจ่ายมาสิไปซื้อเรือ เดี๋ยวงานนี่ก็สิยืมเพิ่นซะก่อนเวียดมันม่วงเลย
เอาก็สิเดี๋ยวงานก็เอาเงินตัวสิยืมให้ยัง ถามถามให้เงินเหรอ โอ้
เอาเนี่ย แฮงบ่มีเงินใส่อยู่
อัน ทีมงานหลายว่าที่คู่มือนี่
เฮ็ดดีจังบักสัง
มีเบิดทั้งอันนั้นสิได้แน่
ขึ้นเหนือลงใต้
เออ เมื่อนั้นก็ว่าบ่เฮ็ดถอดงานว่าซั่น
ใครแต่ผู้เพิ่นได้เฮ็ดงานตลอดปีตลอดแรงเนี่ยรถห่างรถเพ่เบิดเด้อ
เฮ้ยบอกผมเหมือนตาผมเลยจุกหวังเด้
ใครยีดอกรถข่อยงานบ่ค่อยได้ข่อยกับรถข่อยก็ยังใหม่เหมือนเดิมผู้ ใส่ติงลิง
ดำยังไว้กับตั้ง
โอ้ไปพี่น้องเริ่มงานบ้านนี้คลิปสั้นๆเนียนๆเปิดคลิปเล่นหัวครับพอได้ผมให้พี่น้องรับชมรับฟัง
มาหางตีผู้คนใส่
หางซีก็สิขายอะนะพี่น้องขายคือเก่าเด้อครับขายคือเก่าเด้อท่านมีผู้ซื้อ สี่หมื่นห้าครับสี่หมื่นห้า
มายี่ห้อ
โอ้ยห่อนเอา บอกแกที่จะทางเพิ่นหรอวะอาจารย์
อันใดไทยดีบัด
บอก
เออก็ไทยฟรีมาก
โอ้
ซื้อมานำจากบ่องหน่อยเว้ย
เอาอันไปเก็บดอกไม้ดอกตองก็แม่หงทำหน้าที่แม่นานาย
หนานายอันนี้ไล่บ่หลาย อันนี้หางอีแดนที่ขายได้บัดนี้ สีมันหลอกแล้วครับเดี๋ยวมันขาย
สองหมื่นห้าสองหมื่นห้า
ไปไปไปเก็บมาเสียบอกเพื่อนให้นี่ยับใหญ่เพื่อน
ผู้ใดสนใจทักมาหา
ก่อนเริ่มงานการแสดง
หามาที
ทุกงานทุกการพี่น้องเลย เคลียร์ริ่งออกปรับไปซื้อนะครับบ่ได้ไถถ้าไถนี่ก็คิดตั้งหากพี่น้อง
ถ้าไทยนี่เอาหมื่นห้าแม่นบ่
ถ้าไถนี่
ถ้าบ่ไทยเอาสองหมื่นห้า
โอ้ถ้าไถนำเนี่ยหมื่นห้าเจ้าเฮ็ดโดดไว้เมื่อก่อน
ได้งานห
เอาอะไรเอาสองหมื่นห้า เขาก็ให้ไทยทนตัว ฟ้องมึงที่นี่
โอ้เหนือที่แป้นเดือดเติดพี่น้องบักร้ายหนึ่งเพื่อนเอาไมโครมาไว้แต่แหลงครับไมโครมันเหียดไปหลายแสนอยู่บ่นี่ ไรละห้าพันสิบไรก็ห้าหมื่นประมาณแสน สองแสน
ครึ่งหนึ่งอีมาผีเนาะ
แสนห้าบ่อยู่หรอกเพิ่นไมโครมาเห็ด
เลี้ยงมันเป็นป่า
ป้านี่นี่
ปลาโขกกันนะเนี่ยมึงติดนะปลาห่างๆนี่ก็สิประมาณแบบนี้นะครับนี่ ปลาบ่นะแต่ว่ามันมีใหม่ใหญ่หลายต้นทนละ เอาเริ่มงานการแสดงพี่น้องเดี๋ยวสิส่งงานสู่ฟังครับ
ว่าเห็นเป็นดอกพุธก็เป็นดอกพุธว่ามันเป็นดอกหยังก็เป็นดอกอันนั้นครับ
เออมึงสิบอกจะที่จะทางเพิ่นก่อนพี่น้อง
ไอ้
อาจารย์หงเพิ่นได้เตรียมดอกไม้ดอกตอกนะพุ่นผู้เพิ่นนั่นบ่สนใจหยังดอกนั่นโอ้โหเรื่องหูราวยังวันพระวันเจ้าก็บ่จัก
ยังอีกยา
หาตายแต่เงิน
ยังกับยา
บ่คือกันดอกแม่กันมันก็ได้
โอ้ ย เอา ขอจะที่จะทางเพิ่นก่อนพี่น้องก่อนเริ่มงานการแสดงให้เฮ็ดให้แล้วไวๆมื้อนี้แห้งดี มื้ออื่นสิได้ไปซิดเบ็ด
อืม ประเภท